สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไม Mganga หรือ Mganga ครับไม่เป็นที่นิยมไม่เป็นที่นิยมในงานแข่งรอบ สิบหก ทีมนะครับ ก็คือว่า เรียกได้ว่าในรอบ สิบหก ทีมนั่นน่ะ ตัวตลกของเรา Mganga แทบจะหายสาบสูญไปเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Mganga จริงเป็นฮีโร่ที่เก่งนะ ไม่ใช่ไม่เก่ง ไอตัวเนี้ย mage ตัวเนี้ย ปั๊บ แต่ในงานแข่งครับ พบว่า Mganga เนี่ยโผล่หัวมาน้อยยิ่งกว่า Aliester ครับ กลายเป็นว่า ฮีโร่ top hit ของสาย mage ในการแข่งคือ Aliester กับ Krixi ครับผม แล้ว Mganga ไม่เก่งตรงไหนครับ คำตอบหลักก็คือว่า Mganga เนี่ยฮะมันต้องใช้เวลาในการแสดงความเก่งครับ งงไหม คือ ulti ของมันเนี่ยต้องการ stack เยอะๆครับห้า stack ได้ยิ่งดี ค่านี้ฮิวเพื่อนได้ก็จริง แต่ว่าเวลาที่มันบวกกันจริงๆจังอะครับ เวลาบวกกันเนี่ยสมมติว่าโดนโอมาพุ่งมาโดนไวโอเลตยิงอัด โดนนาคอสพุ่งใส่เนี่ยฮะ damage ที่เกิดขึ้นครับ มันทะลุการ heal ฮะสมมติว่า heal ได้สักประมาณอ่ะสามร้อยโดนฟันไปแล้วพันสองไงฮะ มัน heal ไม่ทันครับท่าเนี้ย ไม่ทำ damage ได้ด้วย แต่ก็ heal ไม่ทันอยู่ดีครับกลายว่าจุดเด่นของ Mganga ที่จะ heal ได้เนี่ยฮะจบเลย และการ burst damage Mganga เนี่ยค่อนข้างต่ำครับ ก็คือ กว่าจะ burst ได้ครับ ต้องมี ห้า stack ด้วย ulti Glass Attack นี่ครับ ดังนั้นเมื่อ Mganga ไม่ได้ยืนนานพอที่จะทำห้า stack ได้ damage อันรุนแรงของมันคือการ burst เนี่ยเลยหายไปครับ พอหายไปปุ๊บ heal ก็ไม่ work burst ก็ไม่ work กลายเป็นว่า Mganga เนี่ย ทำหน้าที่ตัวเองได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าเกมมันเร็วมาก ถ้าจะ heal คนก็เลือกใช้เป็น skill Challenger heal มากกว่าจะมาหวังพึ่ง heal จาก Mganga และการยืนเลนในการแข่งครับ มันน้อยมากฮะคือในการแข่งเนี่ย ถ้าจะยืนเลนจริงนะฮะ มันยืนแป๊บเดียวอะแป๊บแป๊บก็มา gank แป๊บแป๊บก็มาแคมป์แป๊บแป๊บก็มาตีมังกรทำให้ฮีโร่ที่ เขาเรียกนะ ไม่ต้องยืนเลนนานนะครับ เน้นบวกเนี่ยอย่าง Krixi อย่าง Aliester นะครับทำผลงานได้ดีกว่า รวมไปถึงจังหวะที่ ออกันเนี่ย ถ้าต้องการ stun เพื่อเพื่อช่วยเพื่อนยกเพื่อช่วยเพื่อนเนี่ยฮะ Mganga ขาดไปอย่างรุนแรงครับ เพราะว่า skill เนี้ย ได้ที่แค่ slow ครับ ซึ่ง slow ไม่เพียงพอในการหยุดศัตรูในการต่อสู้นะฮะ ผลคือ Krixi ที่มีท่า Nature's Ward เนี่ยครับ มันเก็บ ศัตรูได้ด้วยช่วยเพื่อนได้ด้วย รวมถึงหนีก็หนีได้ฮะ หรือกระทั่ง Aliester ที่มีท่าจับที่สุดยอดอย่าง Magic Prison ครับ คุกแห่งเวทมนต์เนี่ยฮะ มันสามารถจับศัตรูได้แน่นอนกว่า Mganga เยอะครับ กลายเป็นว่า Mganga ที่มีผลดีคือ support ทีมไทยเนี่ยมัน support ได้ไม่นานพอที่จะเก่งครับ การแข่งครั้งนี้เลยเห็นว่า Mganga เป็นตัวที่คน pick มาน้อยมาก หลักๆที่เจอจริงก็คือ Krixi กับ Aliester ครับ แล้วถ้าถามว่า เอ้ยป๋าอะไรอย่างนี้ผมจะเล่น Mganga เป็น main ต่อไปได้ไหม ถ้าเล่นสนุกพอได้ครับ แต่ถ้าเกิดเล่นแข็งเนี่ยฮะ ตอนนี้เนี่ยแข็งสุดยกให้ Krixi กับ Aliester ครับผม Mganga เลยไม่เหมาะครับ เพราะว่าสามเหตุผลหนึ่งคือ ulti ของมันต้องการเวลาในการแสดงผลค่อนข้างเยอะ damage ต้องการการ stack เยอะมาก แม้ว่าจะพิษจะแรงก็จริงแต่ถ้าจะรอ stack เนี่ยตายเพื่อนตายหมดก่อนครับ รวมถึงว่าเราอาจจะตายก่อนก็ได้ และไม่มี CC ที่ทันทีทันใดครับ อย่างยกของ Krixi หรืออย่าง เออชื่ออะไรนะ Magic Barrier ของทาง Aliester ครับ เลยทำให้ Mganga เป็นตัวที่ยังไม่น่าใช้แข่งในตอนนี้ครับ จนกว่ามีการปรับอะไรใหม่ แต่คิดว่าดูจากการดีไซน์ตัวละครแล้วเนี่ย Mganga น่าจะเป็นสายพิษเนี่ยแหละฮะ ไม่น่าเป็นสาย CC เหมือน สอง ตัวนี้หรอก โอเค ก็ขอจบเหตุผลที่ทำไม Mganga ไม่เป็นที่ที่นิยมในงานแข่งแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบัลละขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม